สวัสดีครับสนุกเกอร์รายการ Cazoo Tour Championship 2022 เริ่มแข่ง 28 มีนาถึง 3 เมษายน 2565 ณ เมือง venue Cymru ประเทศเวลส์ เงินรางวัลแชมป์ 150,000 ปอนด์หรือประมาณ 6.6 ล้านบาท แชมป์เก่าปี 2021 ได้แก่นิวโรเบอร์สัน เอาชนะรอนนี่ โอซุลลิแวน 10-4 เฟรม สำหรับรายการนี้ไม่มีนักกีฬาไทยเข้าร่วมแข่งขัน นักกีฬาที่เข้าแข่งขันเป็นการคัดมาจากอันดับ One Year Ranking นับรวมคะแนนถึงรายการยิบรอลตาโอเพ่น 2022 อันดับ 1 เจ้าซินถงจากจีน 311,500 คะแนน อันดับ 2 นิวโรเบอร์สันจากออสเตรเลีย 261,000 คะแนน อันดับ 3 รอนนี่ โอซุลลิแวนจากอังกฤษ 232,500 คะแนน อันดับ 4 จัดด์ ทรัมป์จากอังกฤษ 216,000 คะแนน อันดับ 5 ลูก้าเบเซลจากเบลเยียม 205,500 คะแนน อันดับ 6 มาร์ควิลเลียมจากเวลส์ 166,500 คะแนน อันดับ 7 มาร์คอัลเลนจากไอร์แลนด์เหนือ 160,000 คะแนน อันดับ 8 จอห์นฮิกกินจากสกอตแลนด์ 147,500 คะแนน ตอนนี้การแข่งขันเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ จะใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม แบ่งเป็น 2 ช่วง จนถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยมีสายการแข่งขันดังนี้ สายบน คู่ที่ 1 เจ้าซินถงจากจีน พบจอห์นฮิกกินจากสกอตแลนด์ คู่ที่ 2 จัดด์ ทรัมป์จากอังกฤษ พบลูก้าเบเซลจากเบลเยียม สายล่าง คู่ที่ 3 รอนนี่ โอซุลลิแวนจากอังกฤษ พบมาร์ควิลเลียมจากเวลส์ คู่ที่ 4 นิวโรเบอร์สันจากออสเตรเลีย พบมาร์คอัลเลนจากไอร์แลนด์เหนือ ทีนี้มาวิเคราะห์เกมสายบนกันนะครับ คู่ที่ 1 เจ้าซินถงจากจีนพบจอห์นฮิกกินจากสกอตแลนด์ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 9 ครั้ง เจ้าซินถงชนะ 3 แพ้ 6 ครั้ง สถิติกินขาด พบกันล่าสุดในรายการแชมเปี้ยนชิพลีกรอบผู้นำกลุ่ม เจ้าซินถงแพ้ 1-3 เฟรม เจอกันคราวนี้เจ้าซินถงกุมารจีน พัฒนาตัวเองขึ้นมาจนได้แชมป์2ถ้วยในเวลาที่ห่างกัน 1 เดือน แต่หลังจากได้แชมป์แล้วกลับมาผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจ น่าจะเป็นแรงเหวี่ยงมาจากการได้เป็นแชมป์ถูกสายตาจับจ้องและคาดหวังว่าจะทำผลงานได้ดี แต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน สำหรับจอห์นฮิกกินแม้จะเป็นพระรองส่วนใหญ่ได้เข้ารอบชิงเยอะ แต่คว้าแชมป์ได้ในแค่หนึ่งรายการ ความเขี้ยวเค็มยังมีให้เห็นแต่พอเล่นเกมยาวมักจะอ่อนเปี้ยสู้แรงเด็กไม่ไหวถ้าเจ้าซินถงอยู่ระยะได้ยาวไม่พลาดพลั้งแพ้ห่างกันเยอะ มีโอกาสจะพลิกกลับมาชนะได้ คู่ที่2 จัดด์ ทรัมป์จากอังกฤษพบลูก้าเบเซลจากเบลเยียม ประวัติการพบกันที่ผ่านมา 12 ครั้ง จัดชนะ 9 แพ้ 3 ครั้ง พบกันล่าสุดในรายการ Northern Ireland Open 2020 พฤศจิกา 63 จัดชนะ 4-3 เฟรม การเจอกันครั้งนี้สถิติเดิมยังข่มขวัญลูก้า ถ้าหากลูก้าจะเอาชนะจัดต้องจะเปิดหน้าสู้รอจังหวะสวนใช้ลูกความได้เปรียบเป็นประโยชน์จะมีสิทธิ์พลิกได้ สำหรับสายล่างคู่ที่ 3 รอนนี่ โอซุลลิแวนจากอังกฤษพบมาร์ควิลเลียมจากเวลส์ ประวัติเคยพบกันมา 23 ครั้งรอนนี่ชนะ 18 แพ้ 5 ครั้ง สถิติถือว่าข่มขวัญกันมากพบกันล่าสุดในรายการ Welsh Open 2021 กุมภาพันธ์ 64 รอนนี่ชนะ 6-1 เฟรม การพบกันครั้งนี้เหมือนนัดเพื่อนร่วมรุ่นมาร่วมแข่งขันเพราะเจอกันมาตลอดร่วม 16 ปี รอนนี่มีความสุขในการแทงแต่วิลเลียมยังกระหายในชัยชนะที่ตนเองถูกปีแพ้ อ่านใจรอนนี่ยากยิ่งนักเช่นเดียวกับลีลาในการแทง ที่มองข้ามช็อต4ชั้นของเขา ถ้ายิงช็อต4ชั้นลูกแรกลงรับรองชนะแต่ถ้าไม่ลงพี่แกก็ทิ้งดื้อๆซะงั้นแหละติดเยอะจริงๆคู่ที่ 4 นิวโรเบอร์สันจากออสเตรเลียพบมาร์คอาเลนจากอังกฤษ ประวัติที่ผ่านมาเคยพบกัน 21 ครั้ง นิวชนะ 12 แพ้ 9 ครั้ง พบกันครั้งล่าสุดในรายการ Champion of Champions พฤศจิกา 63 นิวแพ้ 6-10 เฟรม และเคยพบกันในรายการนี้เมื่อมีนา 62 รอบรองชนะเลิศ นิวเอาชนะ 10-6 เฟรม ซึ่งในปีนั้นนิวได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแต่ดันไปแพ้รอนนี่ โอซุลลิแวน 11-13 เฟรม และส่งผลให้รอนนี่ได้เป็นแชมป์รายการที่ 36 ขึ้นนำสตีเฟนเฮนรี่ณขณะนั้น การเจอกันครั้งนี้นิวยังมีความคมและสดกว่าอเลนยิ่งเล่นเกมยาวจะเข้าทางนิว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอรับชมอย่างมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดตขอบคุณครับ